กลับมาเข้าครัวเรียบร้อย
ถูกไก่
นึ่ง
นึ่งตะไคร้
ตะไคร้น้องบอส
พี่เจี๊ยบมีอะไรบ้างบอกก่อน
ไก่นึ่งตะไคร้มีโหระพามั้ง
หัวละพาหนึ่ง
ไม่ใช่
<laughs> ตะไคร้
มีตะไคร้สำคัญมากต้องมีตะไคร้
เป็นต้นแล้วก็
เอามาทุบๆแบบนู้นเลยทำเสร็จเรียบร้อย
ทุบแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ นะคะแล้วก็พริกขี้หนูป่น
พริก เอาไว้ไอ้นี่เอาไว้จิ้ม
จะทำน้ำจิ้ม
จะทำน้ำจิ้ม
แล้วก็กระเทียม
กระเทียม
สับ
สับ
ตีเขาเรียกอะไรนะคะตีให้
สับๆให้มันป่นๆน่ะ
ป่นๆแล้วก็
มะนาว
น้ำมะนาว
มะนาว
ซีอิ๊วขาว
สีขาวพริกไทย
พริกไทยไม่เยอะเลย
ที่ขาดไม่ได้ก็คือ
จาน
ไม่ใช่
ไก่ <laughs> เห็นไหมคะไก่อกไก่ค่ะเอาเลยไหม
น้องบอสชอบทำกับข้าวป่ะ
ครับชอบเหมือนกันครับ
เอองั้นทำเองเลย
เดี๋ยวพี่ซิงช่วยนิดนึงเอาไก่
พี่สิงช่วยพี่สิงเอาไก่มา
ไก่เนี่ยนะคะพี่ซิงเอาอกไก่แล้วก็เอามาสไลด์ก่อนนะคะเอานิ้วออกค่ะ <laughs> นี่เห็นไหมพี่ซิง
ไม่อยากกินนิ้วน้องบอส
สไลด์เพื่อว่าพวกซีอิ๊วหรือเครื่องปรุงมันจะซึมเข้าไปแล้วก็สุกเร็วขึ้น
อ่า
แล้วพี่เจี๊ยบดูหนูหั่นนะเหมือนคนทำกับข้าวเป็นเลยนะ
เออเหมือนจะดีนะ
เหมือนจะดีนะคะ
อ่ะ
แล้วไงต่อเอาใส่เข้าไปเรียบร้อยค่ะรับรอง
ใส่นี้ใส่มา ล้างมือหรือยังอ่ะ ดีมาก
เหมือนที่กทมสอนไว้เป๊ะ
ถูกน้องบอสค่ะพี่เจี๊ยบเนี่ยรบกวนให้น้อง
ครับ
เห็นไหมคะพี่ซิงใส่ไปในอ่าง
บอสเนี่ย ช่วย
คลุก
คลุกเคล้าให้พี่เจี๊ยบหน่อยแต่พี่เจี๊ยบจะใส่อันนี้เองอ่ะ
เริ่มด้วยพริกไทย
พริกไทย
ต่อด้วยอะไรคะ
ซีอิ๊วเขียว
ซีอิ๊วขาวค่ะประมาณกี่ช้อนคะ
ซีอิ๊วดำ ขาว
อยากจะใส่เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปที่ชอบเค็มก็ใส่เยอะไม่กินเค็มก็ใส่น้อย
เป็นโรคตับต่อ
โอเค
ๆ
เลย
ตับ
เออ
ไม่ต้องเค็มมากค่ะคือซีอิ๊วมันก็จะมีรสชาตินิดนึง
เธอชอบพาแฟนไปกินข้าวนอกบ้านป่ะ
ชอบครับ
จริงเหรอกินที่ไหนอะฉันจะได้ไม่ไปบาดใจเอ้ย มุกเน่าอ่ะ มีแฟนแล้วจริงเหรอ
ครับ
เอ้ย
ผมยาวว่ะ
ไม่ใช่ อยู่บ้านทำกับข้าวกินเองป่ะ
พี่สิง
ก็มีบ้างครับเพราะว่าส่วนใหญ่แม่กับพ่อก็ไปทำงานผมก็
ทำเองใช่ไหม
ทำเอง บ้างบางครั้ง
ทำอะไรกินอ่ะ
ทำ
ไข่ดาว
ง่ายๆไข่เจียวต้มนู่นต้มนี่อะไรเงี้ยครับ
อะไรล่ะนี่นู่นน่ะเธอต้องบอกให้ละเอียดนะ
ต้มน้ำซุปอะไร
ไม่
อ่
มัน
กิน
า
ไม่มีอาหารแบบว่า special ของเราทำโอ้ยทำกี่ทีก็อร่อยอร่อยกินแล้วกินอีก
ครับ
เออมีป่ะมีป่ะไม่มีอะไข่ดาว
มีไหม เมนูในใจ
ไข่ดาวครับพี่
เมนูในใจอ่ะมีครับ
อะไรอ่ะ
ไข่มั่ว
ฮะ
ไข่มั่ว
เหรอไข่คนมีอะไรในตู้เย็น
ไข่คนมีอะไรในตู้เย็นใส่ให้หมด
พี่เจี๊ยบขาน้องคลุกจนเปื่อยแล้วค่ะ หลังจากนั้น
สับเปิดอันนี้มาจริงๆแล้วเนี่ยเรา เราทำไปแล้วล่ะหน่อยหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวให้น้องเอาลองเอาไม้ใกล้ลูก
มันยังไม่สุก
ตายกัน
พี่เจี๊ยบค่ะ
วางปึ้งเหนือ
อ่าแต่ในซึ้งเนี่ยมีตะไคร้โรยเอาไว้
ที่ในเนี้ย มีตะไคร้ที่เราลองเอาไว้อยู่แล้ว
สดชื่น
สดชื่นเหมือนยืนอยู่บนเนินตึก ดึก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 อ่ะแล้วก็น้องบอสเอาตะไคร้ที่ทีมงานเขาหั่นมาให้หน่อยสิจริงๆพี่
อืม <laughs> อ่า
นี่ครับพี่เจี๊ยบ
เจไม่ได้หั่นโรยไปข้างบนลูก
โรยเลยนะ
โรยเลยเพราะพี่เจไม่ได้ล้างมือ โรย
พี่เจี๊ยบบอกเขาทำไมคะ
โรยหมดเลยนะ
โรยหมดเลย อุ้ยเป็นคนจริงใจ
อ่า
บ้าล้างมือไม่ล้างมือฉันก็ต้องบอกสิ
โอ้ย
ให้หมดลูกให้หมด
ตะไคร้เนี่ยมันมีน้ำมันของมันนะคะมันจะทำให้กลิ่นสมุนไพรของตะไคร้เนี่ยอบไก่แล้วก็ไก่นี่จะมีความหอม
แล้วปิดหม้อ ปิดฝาหม้อ ปิดฝาหม้อเสร็จแล้วเราก็ลาท่านผู้ชมไปเลยเพราะว่าไก่สุกอาทิตย์หน้า
ไม่ใช่ คุณยังไม่ได้ชิมอ่ะทำในเวลาที่เหลือทำน้ำจิ้ม
ทำน้ำจิ้ม
จิ้ม
พี่สิงห์คะเราก็เอาวันนี้ค่ะ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ที่เราทำ
ขาว
ค่ะ
กันเสร็จแล้วใส่น้ำปลาเอ้ยไม่ใช่น้ำมะนาว
น้ำ มะนาว
ใส่ไป2ช้อน ชอบป่ะชอบเปรี้ยวป่ะชอบเปรี้ยวใส่
ชอบเปรี้ยวไหม
ชอบ
3ชอบเปรี้ยวไหม
อ่า
ชอบครับ
3 ครึ่ง
สามครึ่งอ่ะต่อด้วยอ่ะ
ทำครึ่ง
พริกไทยเอ้ยอะไรนะเนี่ย
พริกกระเทียมค่ะ
กระเทียม
กระเทียม ชอบกระเทียมป่ะ
ชอบครับ
กินแล้วคึก
จริงๆแล้ว <laughs> กระเทียมนี่เป็นยาแผนโบราณเลยนะคะ
เอ้ยอย่างดี
อย่างดีค่ะแก้โรคผิวหนังบำรุงเซ็กด้วยค่ะไม่อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงค่ะพี่เจี๊ยบ
ถูก
ลดน้ำตาลในเม็ดเลือดด้วย
เอ
ถูกต้อ้ง
ยเขาก็ฉลาด
เขามีความรู้นะ
ชอบเผ็ดเปล่าชอบเผ็ดเปล่าเป็นหนุ่มร้อนแรงเปล่า
อืม ไม่ชอบครับ
นิดเดียวนิดเดียวค่ะให้มีรสนัวๆนิดนึง
เอานิดเดียวนิดเดียวพอมีรสนัวๆเฮ้ยมันไม่เผ็ดหรอกเนี่ยเชื่อ
อีกนิดนึงค่ะพี่เจี๊ยบค่ะอย่าไปฟังแขกรับเชิญ
เห็นไหมบอกแล้ว
เราสิคะอร่อย
เรากินเราชอบ
จริงค่ะน้องก็ให้จิ้มน้ำปลาไปก็จบ
ลดน้ำหนักไหมลดน้ำหนักไหมเวลาแข่งขัน
ก็ลดครับลด
คุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักคะ
คือลดไขมันมากกว่า ที่มัน
ทำไมเราดูทำกันเละเทะอย่างนี้แล้วไงต่อ
แล้วก็พวกไขมันครับเพราะว่า เวลาเราไปแข่งถ้าเรามีไขมันเยอะมันก็เหมือนแบกของ <laughs> แบกอะไรไปแข่ง
แบกของหนักใช่ป่ะ
เพิ่มน้ำหนักแต่ไม่ได้เพิ่มความแข็งแรงใช่ไหมเห็นน้องบอสบอกว่านักกีฬาต่างประเทศตัวใหญ่
แบก ใหญ่มาก
ตอนแรกพี่สงสัยทำจักรยานก็คันเท่าๆกันเล็กๆเท่ากันแต่ทำไมเขาถึงตัวใหญ่ตัวใหญ่ได้เปรียบเหรอคะ
ครับ คือ ในเมื่อตัวใหญ่ไอ้พวก แรงในไกลโตเจนในร่างกาย
มวล
อยากชิมอ่ะ
มันก็เยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อความหมายถึงว่าความทนทานที่จะบังคับขับเคลื่อนพวกเจ้าไอ้จักรยานเนี่ย
ความแข็งแรงใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ความแข็งแรงของมวลกระดูกมันเยอะกว่าใช่ไหมแต่ตัวใหญ่หมายถึงว่าไม่ได้ใหญ่แบบมีแฟตอ้วนๆอ๋อตัวใหญ่แบบมีกล้ามเนื้อไหนพี่เจี๊ยบคะถึงไหนแล้วคะ
แรงระเบิดอะไรเงี้ยใช่ครับ ใช่ กล้ามเนื้อ
ถึงเนี่ยเสร็จแล้ว
เอ้ยกลิ่นดี
กินดีกินดีอ่ะให้บอสดม
อร่อยมากนะ
เออยัง
ยังอุ๊ยน่ารักอ่ะ
เอ้ ยแต่แล้วมุกมันแรงมากเลยชอบ
พี่สองคนนี้เป็นไรไหมก็แกะน้องเหลือเกิน
มีความสุขไงแขกรับเชิญผู้ชาย
นิด นิดนึง
โอ้ยชอบเดี๋ยวเที่ยวหน้าฉันจะเอาแขกรับเชิญผู้ชายอีก
อื ม อุ้ย balance ไหนบอก balance ไงคะ
balance balance แล้ว แมตช์ต่อไปเนี่ยเป็นรายการอะไร รายการแข่งขันอันต่อไป
เออ ชิงแชมป์เอเชียครับ
ที่ไหนจ๊ะ
เดือนหน้าที่จีนครับ
อุ้ยจะถึงแล้วอะ
เอ้ยทำไมช่วงนี้จีนเขาจัดการแข่งขันเยอะนะ
อืม
ใช่ไหม
เงินเขาเหลือ
เงินเขาเหลือพูดตรงมาก
<laughs> เงินเขาเหลือ
พูดตรงมากพี่ซิงมีให้ขอกำลังใจจาก แฟนๆรายการ Body Beauty แล้วก็
อืม
แรงใจจากคนไทยทั้งประเทศหน่อยสิ
ครับ
เออ
ก็ ขอ
เชียร์หนูด้วยค่ะ
เชียร์ผมด้วยนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ท่านผู้ชมรายการ Body Beauty
อ่าทำไปขอไปขอไป
อ่า
ช่วยเชียร์ผมด้วย BMX
นะ
เออ
เดือนหน้ารอติดตามได้เลยครับ
ค่ะ น้องเขาก็พยายามที่จะเอาเหรียญทองกลับมาประเทศไทยนะ
พยายามต่อไป
ครับ
เอ้ยมีหวังไหม
ก็
มันต้องมีหวังดิ
มีอยู่แล้วครับ
เออหวัง
ว่ากีฬาอะไรมันก็ไม่แน่นอนแล้ว
อืมใช่
ใช่มันเป็นสองล้อกลมๆ
ใช่
ถูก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 
เพราะถ้าเป็นสองล้อเหลี่ยมๆนะว่าอีกทีนึง
แต่ยิ่งกีฬาความเร็วมันต้องแข่งกับความผิดพลาดเลย
อืม
คือใครผิดพลาดน้อยที่สุดก็ชนะ
เนอะ มันทั้งใจทั้งสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์ข้างหน้าแล้วก็พื้นที่ที่เราไม่รู้จัก
ครับ ครับ
เนอะมันไม่ได้ขึ้นปัจจัยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวสิ่งรอบๆตัวที่มันพร้อมจะเปลี่ยนตลอด
ครับ ใช่
ไอ้ BMX Racing นี่ยังไม่มีในโอลิมปิกใช่ไหม
มีแล้วครับ
แล้วมีแล้วเห
มีแล้ว
มีมานานแล้วหรือว่าเพิ่ง
รอแล้วเวลาจะไปแข่งทำยังไง
มีเพิ่งมีปี2008ที่ปักกิ่งครับ
มี
งั้นแสดงว่าที่ลอนดอนนี่ก็ต้องมี
เริ่มเลย ลอนดอนมีครับ
แล้วเรามีโอกาสไหมหรือว่ามันจะต้องผ่านชิงแชมป์เอเชียให้ได้ก่อน
อืม ต้องผ่านชิงแชมป์เอเชียหนึ่งในสอง
ให้ โอ้โห
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งกับสองถึงจะได้ไป
หนึ่งกับสอง
ถึงได้ไป
เอ้ยพี่จะเป็นกำลังใจให้ถือว่าเป็นคนไทยคนแรกจะได้ไปแข่งโอลิมปิกฉันก็จะไปนั่งดู
ใช่ อืม อืมเชียร์ใคร
โบกธง
เชียร์น้อง
อ๋ออ๋อ
บอกทง
ไม่ใช่เชียร์ฝรั่ง
ไปเชียร์ฝรั่ง
พี่สิงห์กลัว
พอมาเป็นคนสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่นะ
หนุ่มหนุ่มเกาหลีช่วงนี้เธอฮิตหนุ่มเกาหลีอยู่
ถูกฉันชอบหนุ่มเกาหลีนะ
มีช่วงหนึ่งในยิมเพลงเกาหลีดังมากเปิดจนเบื่อแทบจะร้องเกาหลีกันได้ทั้งยิมอ่ะ
ใช่
ถูก มันยังไม่สุกอ่ะรออีกแป๊บ
แล้วก็มี
ใช้เวลานิดนึงค่ะนึ่ง
หนึ่งได้ไหม ใช้เวลานิดนึง
เล่นเวทหุ่นสไตล์เกาหลี
ฮะ
เล่นเวทหุ่นสไตล์เกาหลี
แบบพี่
weight training สไตล์
weight training สไตล์เกาหลี
เกาหลี
เป็นยังไงครับ
เออล่างข้างล่างข้างบนนี่ใหญ่มากเลยข้างล่างนี่ขา
อ๋อข้างล่าง
ขาลีบ
ตะเกียบเลยรีบๆเล็กๆเดี๋ยวใส่ขาเดฟไม่ได้
เล็กๆเดี๋ยวใส่เดฟไม่ได้
แล้วเคยไปเจอนักกล้ามใส่ขาเดฟโอ้ยอยากจะหัวโขกหินตายตรงนั้นเลย
ทำไม เขาเป็นโปลิโอหรือเปล่า เอ๊ะเขาบอกว่าโรคนี้หมดไปจากประเทศไทยแล้วไม่ใช่เหรอ
ชอบแต่งตัวปะ
ก
บอสช็อบไหม
แฟชั่น
เออแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
นิดหน่อยครับส่วนใหญ่แต่งตามงานมากกว่า
แต่งตามงาน
แต่ไปงานนี้ก็ควรที่จะแต่งให้มันเหมาะสมกับงาน
งานอะไรล่ะลูก โอ้
เออ
ยน้อง
จริง
มากกว่า
ตอบด
จริงจริงจีริง
ใช่พี่เจี๊ยบ
แต่ส่วนใหญ่ก็ชอบใส่เสื้อยืดกางเกงยีนสบายๆครับ
จริงๆนะคนเราไม่ต้องทำอย่างที่ชอบนะแต่ทำให้เหมาะสมถูก
อืม
ใช่ครับ
กาลเทศะเออ
ใช่แต่พี่เจี๊ยบเจอน้องที่งานสยามกีฬาอวอร์ด
หล่ออ่ะ
หล่อมาก
น้องเขาใส่สูทตัวสูงหล่อ
นะดูดีไอ้ยคนเป็นนักกีฬา
อยากจะสลัดไอ้น้องที่เป็นคนที่เราควงมาด้วยสลัดไป <laughs> พี่สิงห์ไปก่อนพี่ก็เลยควงน้องแทนอ่ะ
พี่สิงห์จะเอาความรู้สึกของเด็กมาพูดเดี๋ยว
พี่สิง
ตลอดเวลา
ท่านผู้ชมทางบ้านก็จะรู้สึกว่าอ้ายอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นอย่างนั้นจริงๆหิวเนี่ยรออยู่มันไม่สุกสักทีหนึ่ง
พี่เจี๊ยบหิวอ่ะ ทำไมมันไม่มีควันเลยคะพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นหม้ออบอย่างดีอ๋อเป็นหม้อนึ่งอย่างดี
หม้อเก็บควัน
เก็บควัน
พี่เจี๊ยบเลื่อยเปื่อยมากค่ะไม่จริงค่ะมันเดือดช้าใช่ไหมคะ
ถูก มันเดือดช้ามันเดือดช้า
คือเราใส่ไก่ไปเยอะ4 ชิ้นนะคะ
ใช่ว่าทำเผื่อทีมงานด้วยไง
เพราะว่า พี่ทีมงานเขาบังคับเราค่ะ
ถูกบอกว่าพี่ทำแล้วทำให้หมดอย่าเหลืออย่ากัก
ถูกเพราะผมไม่อยากชิมคำเดียวครับผมอยากชิ้นหนึ่งครับ
ผมอยากกิน ผมหิว จบข่าว
จบ
เปิดออกมา
สุก
พี่เจี๊ยบ
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้
ชิ้นแรกสุกหรือยังคะพี่เจี๊ยบ
ชิ้นแรกเลยนี่ชิ้นแรกหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะน่าทานไหมคะ
ขาวจั๊วะ
พี่เจี๊ยบต้องหั่นแล้วก็จัดทำเป็นเหมือนจัดเหมือนกับที่เราเคยเห็นในทีวีไหมคะ
น่าทานนะ ถูกเลยน่าทานน่าทานน่า
อะสไลด์ไหมคะ
สไลด์
ทานพี่สิงห์ช่วยกลับด้านของเขียงหน่อยสิ
กับด้านของเขียงค่ะ
เออมีน่าทานมากมันมีแบคทีเรียเดี๋ยวแล้วก็
มีแบคทีเรีย ค่ะ เดี๋ยวพี่ซิงชิชู่นิดนึงค่ะเช็ดก่อนนะคะเช็ด
อ่าฮะ น้องบอสแกมาทำอะไรไม่รู้แกไม่จับอะไรเลยอะ
ไม่บอสเขาหายใจให้กำลังใจพี่ซิง
ไม่รู้จะจับอะไรครับ
น้องบอสยืนให้กำลังใจอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวผมคนน้ำจิ้มไปรอแล้ว คนน้ำจิ้มรอ
น้ำอ๋อคนน้ำจิ้มรอ
โอ้พี่มาพี่เจี๊ยบเราต้องสไลด์ไก่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราต้องสไลด์ไก่เดี๋ยวหนูเอาเขี่ยไก่ให้พี่ซิงก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วหนูจะแต่งจาน
คือจริงๆต้องใช้ส้อมนะคะแต่พอดีพี่ซิงพี่เจี๊ยบหนูสไลด์ประมาณนี้นะคะ
ตึ้ง ประมาณนั้นเลยค่ะพี่ซิงค่ะ
โอ้โห
ได้ไหมคะ ล้างมือยังพี่ซิง
ล้างแล้วค่ะพี่เจี๊ยบ
ดีมาก
โอ้ย
สไลด์ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็หยุด
น่ากิน
น่ากินไหม
น่ากินนะ
น่ากินเลย
โกหกกันเนี่ย
พี่ซิงจะบอกว่ากลิ่นมันดีมากความจริงนะเรา ใช้เราปรุงแต่งอะไรน้อยๆเนี่ยแต่ว่าใช้ความสดความใหม่ของมันเนี่ยมันก็จะได้รสชาติของอาหาร
ของอาหาร ถูกต้องกินแล้วเคี้ยวช้าๆคนอ้วนๆส่วนใหญ่จะชอบเคี้ยวเร็วชอบเคี้ยวอาหารเร็วพวกนี้เขาจะอ้วน
พยายามฝึกค่ะพยายามฝึกต้องฝึกหัดค่ะของพวกนี้
ต้องพยายามฝึก เวลากินต้องมีสติดูเนี่ยพี่เจี๊ยบพี่สิงห์กินมีสติตลอดเลยแข่งเสร็จขึ้นทิ้ง15 โล ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
คุมน้ำหนักด้วยใช่ไหมเวลาเนี่ยเราคุมน้ำหนักด้วยใช่ไหมแต่ว่าไม่มีรุ่น
ครับตัก ไม่มีรุ่นนะ
หนักเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าเราคุม
เพราะว่ามันเป็นผลกับการแข่งขันของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเวลาทำอาหารแบบ ชอบกินขนมไหม ชอบแบบพี่เจี๊ยบเชื่อ
อืม ไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบนะผู้ชาย
เออดี
เพราะว่าขนม
ไม่ชอบกิน
อ่ะ
มันไขมันเยอะ
ของหวานไม่เหมือนผู้หญิง
เออ
ผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันพี่สิงห์
<laughs> น้ำมันเยอะ
จริงๆ อ่ะพี่ซิงทำเลอะค่ะขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่สิงห์อย่าเอานิ้วตัวเองมานะหนูไม่กิน
ค่ะพี่เจี๊ยบ
ไม่อยู่เฉยๆเดี๋ยวฉันทำเองเดี๋ยวจะโดนหรอกนะ
โอเคค่ะ
วางไม่เดี๋ยวนี้กลัว
โอเคค่ะพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบอย่าทำกระ
คือพี่เจี๊ยบขาโหดค่ะ
พี่เจี๊ยบอย่าทำกระจายนะคะ
พี่จะไม่ทำกระจาย1 2 อึ๊บ
อุ้ยเลิศ
อย่างนี้นะคะ
พี่เจี๊ยบเราไม่มีผักสีอื่นนะคะ
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเขาเอากระตะไคร้มาอีกได้ไหมคะ
สุดยอด
เสร็จแล้วนะคะนักเรียนขา
น้ำจิ้ม เราไม่ค่อยมีศิลปะป่ะคะพี่เจี๊ยบ
ถูกค่ะไม่เราทำกินจริงเรากินจริงๆ
เพราะเราก็กินอย่างนี้ค่ะ
เรากินแบบนี้เราไม่โกหกเราไม่โกหกท่านผู้ชมทางบ้านเรากินแบบนี้แล้วเราผอมจริงๆเราไม่โกหก
จริงเรากินยังไงเราทำแบบนั้นจริงๆนะคะแต่ยังไงเราก็ยังคำนึงถึงรสชาติแต่ว่าโดยที่รสชาติที่เราทานเนี่ย
ค่ะ เสร็จเลิก
จะเห็นได้ว่ามันไม่มีส่วนผสมที่มันจะเป็นส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่มัน
น้ำมัน
อืม ทำไมฉันเป็นอะไรนะเกาหัวเกาหางไปหมดแล้ว
อกไก่นี่ก็ <laughs> มันใกล้ไอน้ำอ่ะพี่เจี๊ยบ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่เจี๊ยบเขาไม่สระหัวมา4
อ่ะ
วันแล้ว
ขอบใจมากน้องบอสชิม
น้องบาสมันไม่มีส้อมอ่ะพี่เจี๊ยบ
น้องบอส ไม่เป็นไรใช้ช้อนนี่แหละเออนั่นน่ะชิมเลย
นี่จ้ะ
กินขนมเค้ก
อ่ะเดี๋ยวลืมถ้วยลืมชามอ่ะ ถ้าไม่หนำใจจิ้มน้ำจิ้มเพิ่ม
อร่อยมาก
ยัง
ยัง อุ้ยอร่อย
เป็นไง
เธออย่านิ่งได้มะนิ่งแล้วฉันจะใจไม่ค่อยดี
เขาต้องให้น้ำจิ้ม ถูก
มันนุ่มมากนะครับ
มันนุ่มๆเฮ้ยฉัน
กลมกล่อม
ไหน
กินบ้างเด
พี่เจี๊ยบ
อยากลอง
อ่ะนี่ค่ะ
มันกินไก่ทั้งโลกเลยอ่ะ
ไก่ทั้งโลกเฮ้ย
มาอยู่ในอันนี้อันเดียวอ่ะ
หน้าตาโกหกกันนะ
อ๋อ พี่สิงห์ต้องชิมว่าน้องโกหกหรือเปล่า
เออไม่ฉันชิมอะไรได้ไหมฉันไม่ชอบน้ำจิ้ม
เหรอ
เฮ้ยมันนิ่มจริงพี่สิง
พี่สิงห์ขอมีช้อนและมือขอโทษค่ะ
มันมีกลิ่นพริกไทยที่เราผสมตั้งแต่ต้นด้วยไง
ไก่นิ่มจริงไก่นิ่มจริงๆ
อร่อยมาก
แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยค่อนข้างออกรสเปรี้ยวนิดนึง บวกกับกระเทียมกลิ่นมันจะทำให้เนื้อไก่มันดีมากแล้วก็
ใช่ กลิ่นจะดีกลิ่นจะดี ท่านผู้ชมค่ะ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดค่ะเชื่อว่าพี่
อร่อยอ่ะ
<laughs> เกี๊ยวพริก
สิงเผ็ด พี่สิงเคี้ยวพริกเข้าไป
ใช่แต่พี่ซิง
ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็เบาๆพริกนิดนึงนะคะเบาๆพริกเบาๆพริกไทยหน่อยแล้วก็น้องบอสสามารถเอาไปทำทานเองที่บ้านได้อันนี้เป็นโปรตีนอกไก่1อกได้โปรตีนประมาณเท่าไหร่
ครับ
200
200 กรัมนะคะก็สามารถที่จะทำให้ น้องบอสเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ refresh อะ recover ตัวเองอะในหลัง่จากการฝึกซ้อมและกินอาหารประเภทโปรตีนเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น
ใช แล้วเนี่ยคือไฮโปรตีนไม่อ้วนแล้ว
ครับ
ใช่
ก็รู้สึกกินได้แบบมันหอมพวกเครื่องเทศแล้วก็ herb พวกนี้มันมีประโยชน์นะคะ
ใช่ค่ะ เราโชคดีที่สุดแล้วที่เราเกิดเป็นคนไทยเพราะว่าเรามีเครื่องเทศในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกินอาหารฝรั่งไม่ใช่ว่าจะไม่ชอบ
ถูก ชอบ
กินได้ก็ชอบแต่ว่าเราสนับสนุนของไทยจะดีกว่า
ใช่แล้วของที่มันเป็นพวก เขาเรียกอะไรนะ junk food จริงๆเรากินได้แต่มันไม่จำเป็นต้องกินทุกครั้งที่เราอยากโอเคเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งหรือไม่เรากินเราก็ทำเอง
ทำเอง กินได้แต่ทำเองกินได้ทำเอง น้องบอยขาจะจบรายการแล้วให้น้องบอยฝากผลงานของตัวเองท่านผู้ชมครับอยากจะอะไรน้องบอสอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับให้ช่วยเชียร์ผมด้วยผมก็น้องบอสครับอัถร ไชยมาโยนักจักรยาน
นะ
BMX เดือนหน้าก็แข่งที่ประเทศจีนชิงแชมป์เอเชียก็
สิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีน
ขอแรงใจแรงเชียร์จากท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
พวกเราก็จะเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้น้องบอสน้องอัดชัยมาโย
ใช่ขอให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันในความชีวิตของการเป็นนักกีฬาที่ดี
ขอบคุณครับ
ค่ะนะคะวันนี้นะคะสนุกสนานครบถ้วนกระบวนความทุกคนแล้วก็เราอิ่มอร่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราเจอกันสำหรับวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนเนาะ
อิ่มอร่อย ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยกินเลย
มา
กินต่อ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหิว